ผมนะฮะประวิช ชิมพลีบิ๊กบัฟฟาโลควายนาคาเฟ่จากอุทัยธานีนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ได้รับเกียรติ ให้ present เจ้าดาวสยามนะครับ ซึ่ง ได้รับเกียรติเป็นแกรนด์แชมป์ของงานนี้ แล้วก็ เป็นลูกหลานของ แสนอุทัยนะครับ แสนอุทัยก็เป็นเท่ากับเป็นปู่ของ เจ้าดาวสยาม เจ้าดาวสยามก็เป็นลูกของเสี่ยทองคำที่อยู่ที่ฟาร์มของผมอีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็จะ
ครับ
present ถึง เจ้าดาวสยามนะดาวสยามเป็นลูกเสี่ยทองคำนะครับ แล้วก็เป็น กระสายแม่ของ จากจังหวัดอุทัยธานี แต่ไปเติบโตและสร้างชื่อเสียงที่ฟาร์มของคุณแคท
คนควายฟาร์ม
กับรอง คนควายกับรองตูนที่จังหวัดอุดรนะครับ แล้วก็สามารถ เดินสนามกวาดแชมป์มากมาย แล้วก็มีผลงานการถ่ายทอดลูกที่ไม่ต่างจากปู่แสนอุทัยหรือไม่ต่างจากพ่อเสี่ยทองคำนะครับ ผมก็อยากจะ ขอแนะนำกับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะซึ่ง เริ่มเลี้ยงแล้วแล้วก็มี แม่พันธุ์นะฮะที่บางทีรูปร่างอาจจะยัง ไม่สูงใหญ่หรือยังตัวยังเล็กอยู่ก็สามารถ นำข้อดีของเจ้าดาวสยามนะฮะซึ่ง เป็นพ่อพันธุ์ที่ได้ทั้งความงามนะฮะแล้วก็ได้ทั้งลำตัวที่มีความสมส่วนได้ทั้ง ด้านเนื้อด้วยนะครับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
จาก เจ้าดาวสยามเนี่ยเอาไปปรับกับพันธุกรรมของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและภาคเหนือ ซึ่งกำลังพัฒนานะครับ ก็มี ข้อดีๆในตัวของเจ้าดาวสยามมาก ซึ่งเราก็ นำมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วในวันนี้ว่าสายพันธุ์ของปู่เขาแสนอุทัย พ่อเขาเสี่ยทองคำและเจ้าดาวสยาม มันพัฒนาขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ก็ฝากเจ้าดาวสยามไว้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและภาคเหนือเดี๋ยวส่วนเรื่องของราคาน้ำเชื้อเรื่องของ
เท่าไหร่พี่ราคาน้ำเชื้อ
น้ำเชื้อเดี๋ยวผมให้คุณแคทนะเป็นผู้ที่
อธิบาย
อธิบายให้ทีเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินไปจับ
ครับเรื่องราคา ได้เลยครับ
เปลี่ยน500ในอนาคตก็ยัง500เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
500ตลอดไปค่ะ ก็ฝากเจ้าดาวสยามในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวเหนือด้วยนะคะ ฝากติดตามผลงานเจ้าดาวสยามในการส่งลูกใน Facebook แคทคนควายควายค่ะ เบอร์โทร 0959289887 ค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แคทคนควายควายนะครับแล้วก็ดาวสยามด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่แหละฮะพ่อพันธุ์สุดยอดพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งในประเทศไทยนะครับ